สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องหนุ่มทัด Channel นะครับ วันนี้พามากันไก่ครับหนุ่มบอยเป็นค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 ั่วไก่ครับ นี่ครับซื้อไก่โค้งมาจะโค้งหนุ่มบอย
สอง
สองโค้ง มื้อนี้เฮ็ดหยังก่อน
กันไก
เงยหน้าเว้าเนี่ย
กันไกครับ
สูตรเด็ดวะนี่
เด็ดเด็ดสุดที่ได้วันนี้เดียน่เลย
นี
เคียงสุดยอดเลย
เดี๋ยวให้หนุ่มบอยคั่วไก่ก่อนครับกำลังฟักไก่ นี่ครับไก่ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้มีดแม่สู
หาดงไม้ตัว หนุ่มบอยเป็นคนคั่วไก่ครับมือนี้เป็นเชฟเอ้ยมอบให้หน้าที่นี้มอบให้หนุ่มบอยครับมือนี้ เดี๋ยวให้หนุ่มบอยฟักไก่ก่อน
โซ่เบิด
นี่ครับ มีต้มอึ่งบ่มีใครเคยกินมั้งครับ อืมเอานะลองมึงกันนะ
ฟันมีมีดบางบ่
แหนงเบิดโตเลยบ่
หน่วยใหญ่เลย
มีดบางไหมเนี่ย
เอ้
ซอย
ว่าได้กินเบิดตัว
มาตัวครับ
ตำเจียว
ที่เด็ดเลยอ่ะ
อื้อหือ เบิดตัวเลยวะ
อืม
ก็น่าไหว
เจียวเลย
กระดูก
ตำเจียวผมปะ อืม
อืม
ครับ
อีเด็ดอีหลีวะ
โอ้แซ่บ
โอ้กินน้ำโมเป็นแบบเด้อต้มอึ่งวันนี้แม่
แซ่บว่ะ
เดี๋ยวครับนี่ไก่สับแล้วแล้ว เดี๋ยวเราสิมาตำเครื่องครับไปที่นี่ให้นุ่มบอยหั่นตะไคร้ก่อน
โอ้แซ่บเลยว่ะ
นุ่มบอยกำลังซอยตะไคร้ ซอยตะไคร้ เป็นตาเป็นตาได้การบ่
ในการ
ใส่ลงไปแล้วครับตำแล้วครับวันนี้
ยัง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 
เห็นบ่
พี่ใส่หน่อยเถอะพี่
ท่านในซอยอยู่มึงเคียงแน่เพี้ยน
โอ้มีดซอยตะไคร้ที่น่ากลัวแต่ว่า
อุ้ยคือบ่เอาบักอันอันนี้มาตำก่อนนี่มันจังหอม
ได้ไหม
ใส่เบิดเลยบ่ปากเนี่ย
นี่ครับ คนตำ
ใส่เลยใส่เลย
พริกไทย
นี่ครับคนตำอันนี้คนซอย
สวัสดีครับ
ยังเกาะซองยังเกาะ
สองขอดครับ
ซองขวด <laughs> ใส่พริกไทยเม็ดลงไปนะครับตำเลย
โคกเล็กเนาะ
เอ้ยโคกโหดดีว่ะ มันมีแตกรุ่นนี้โคกรุ่นนี้โคกเล็ก
ไปจะปวดแน่นอน ไม่ผมเบา ได้เมีย
ก้มหน้าก้มตาตำเลยครับ
กินได้ครับพ่อเป็นได้เมียบ่
ว่าเป็นจะได้ดอกว่า
เต้า
ทรงผมคือโจรหมด
เต้าตำกันนะ
แห้งเสียงต่ำโคก โคกเล็ก แผนกซอยก็ซอยไปแผนกตำก็ตำไป ส่วนผมแผนกนั่งเบิงครับ
ใส่สะเทียมบ่
ใบมะกรูด
กระเทียมบ่ได้ซื้อมาซ้ำ
ใส่ลง
กระเทียมมีอยู่
ตำไป
แม่นบ่
ใส่เข้าไป พอบ่เอาอีกบ่
โอ้กันโควิดเดะนี่
เอาอีกบ่
อันใบมะกรูดกับ
กระเทียมมาทำตู้เย็นแกเอาเลย
นี่ครับเครื่องเขาเครื่องต้องถึงครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเก็บเอาพริกดิบกันนะนี่ครับ
แหลก
พริกพริกเขียวครับเก็บเก็บมาแล้ว ใส่ต่ำลงไปเลย มึงนะครับ อืม ก้มหน้าก้มตาตำได้ปะ นี่ครับกระเทียมแกะกระเทียมใส่ลงไป
เรื่องตำไว้ใจผมครับ
นี่ใส่กระเทียมลงไปแล้ว ใส่พริกแกงลงไป
ใส่สองห่อ
แกงตาหยังนี่พริกแกงเผ็ดว่าซั้น
เอานี่บ่พอก็ใส่อีกห่อหนึ่ง
ไปซื้อไว้แน่น
<laughs>
โอ้โหไอ้สัส
ไปซื้อไปแกงไว้
อืมใส่พริกแกงลงไปแดงจึ่งครึ่งเลยว่ะ
แดงว่าแม่น
แปด
แดงวันอืม <laughs> เขาเซ็นเซอร์แล้วมึงก็ยังบอกเนาะ
เปิดแหน่
<laughs> เอาอุตส่าห์เซ็นเซอร์แล้ว นี่ใส่สองห่อไปเลยมักจัดจาน
เรามักรสจัด
อืม
เราก็เป็นคนจัดพร้อม
จัดเด็ดอยู่วะ
แต่ระเบียบบ้าน
บ่สู้ทัดล่ะเนาะ
วันนี้ก็กินต้มอึ่งไป
แซ่บเนาะ
อุ่นอุอุอุ่นซะก่อนเราต้มอึ่งอะ
อุ่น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 บ่
อืม
ไปติดอ่างแก้มามือนี่หนุ่มแตก
กูจิอ้างวานก่อนแม่งเป็นแฮง
อืมแดงจริงๆเลยว่ะ บอกเลยว่าเครื่องนี้ไม่ต้องเสือก
ใกล้ตัวเดียววัน
สองสอง
ไม่ได้หน่อยเลย
กินมือเบิด
พี่เบียงใส่หน่อยเลย
ตำไปตำไปเดี๋ยวรอตอนนุ่มแซกตำแล้วเลยครับ หลังจาก
ขออยากใส่มือนะครับ
คั่วเรียบร้อย ลงกระทะเลย
โอ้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 
อืมใส่มือเลยวะ เชฟบ่อย เอาส่วนเลยคนไป
ทัดส่งกันปืน อย่างอื่นไม่นะ
นี่กัน
ส่งให้เด้อ
เออ
โอ้คำ
อืมนี่ครับ
นี่เพิ่มความหอม
<laughs> นี่เบอร์ก็ผม แนวคนหนุนใหม่เออเออเออหมดแดงกัดหมดแดงกัด
ใส่แมงดอกซาน
เอาส่วนดีกว่าอ่อยกูว่า
เพื่อคนดูต้อง
เดี๋ยวรอสุกยังไงเขาเสียวเครื่องลงไปครับ เดี๋ยวให้ไก่สุกยังไงกันนะ ใส่เตาถ่านเลยวะครับ สุกแล้ว เอาจิมาเอาเครื่องลงครับบัดนี้
หมดกัดหมดกัด
นี่ ตามนี้ครับใส่เครื่องลงไป นุ่มบ่อยครับเป็นคนใส่เลย อย่าเพิ่งคนใส่ลงไปเลย อืมเบิ่งเครื่องครับ ถึงแท้รุ่นนี้ ขวดโคกความ ผงไป คนให้เข้ากันนะครับบัดนี้ นุ่มไหวครับเป็นเชฟ สุมาบ่มีหยังนอนถ่ายกิน
มันมีหยัง
มือกล้องนี่เด้
<laughs>
มาเด้อครับเดี๋ยวกินข้าวแรงนำกัน ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งครับทุ่มหนึ่ง
บอกออยแม่งไปทุกช่องผู้ติดตามสี่คน
<laughs>
เอาทุกช่อง
อืมหอมเลยครับ
คนดังเว้ย
กำลังหอมแล้วนี่
นี่บ่ได้รู้จักกูดีเลย
ใส่ใบบักกูดใส่ใบกะเพราลงไปนี่หอมเลยนะบอกเลย
เอาแบบนี้ไม่รู้กันหรอกเขาที่บ้านนะ
นุ่มไว้ครับ เห็นแล้วกินเก่งครับ อืมหอมเลยว่ะ
อ๋อ
ที่เด็ดมัน
อืม
นี่
นี่ครับใส่กระเทียมลงไปแล้ว เทียม มีลูกโดดนี่ในการเลย ปรุงบ่บัดนี้
ลูกโดดพ่อโดด
ปรุงวะ
อืม
ปรุงครับบัดนี้นี่
มาเทือนเดียว
มันก็ซุมเขาบอกเพื่อนอยู่ดอก
นี่ครับปรุงครับบัดนี้
เขาบอกเป็นมัน
ใส่น้ำตาล
ใช่บ้าน
ลงไป โอ้ใส่บนโล
บ้านบ่มีอยู่บ้านเด้
โลแล้วใส่หมด
ใส่เบิดล้วนน่ะเนาะ
เออเนี่ย
มันก็สมเขาบอกเพื่อน
มันก็บ่ถือมาเนาะ
ของกูจะถูกตากล้องตามถูกต้องเด้อ
ใส่น้ำตาลลงไปแล้วครับ
แต่ของกูบ่ตามต้องเขาก็บ่เว้าพื้นกูเด้กู
น้ำปลาตาหน่อไม้ หากินยากครับนี่
เขาชินแล้วกูน่ะเว้าพื้นน่ะ
พอแล้วพอแล้วไม่ใส่ไรเดี๋ยวเค็มมันเดี๋ยวขึ้นยาก
กินมัน
กู ทุกคน
ผงชูรสครับ
แต่ส่วนมากเขากู
บ่กินสิใส่หมดห่อเลย
ผงนัว
มันกูบ่เคยไปออกจาก
เด้นี่
เฮ้ย
โรงเรียนหรอ
พอแล้ว
แม่มึง โอ้ย
<laughs> เจียบนี่โอ้สุดยอดดีว่ะ
ไอ้สัสแต่ว่า
เต็มแบงเลยนี่
รสดีครับใส่ลงไป พอพอพอ
สีเข้ม
มีเค็มบ่พอยังปรุงใหม่
น้ำปลา
ใส่แล้ว
ตามจริงมันต้องใส่นมผมเลย
บ่มีเลยเบิ่น
อ่า
ตำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเฮา
เหล้าขาววิสกี้
โอ้ยเจ้าใส่หรอกครับ
อืม
เมาแล้ว
เฮ็ดมือเฮ็ดมือยังบ่เปื้อนบ่มีใครกิน
เป็นยังไงคิ้ว
มันชิวคักใส่หลายโพด
น่าไหว
เป็นโคตรดีป่ะ
เดี๋ยวรอสุกเลยครับบัดทีนี้ เดี๋ยวรอตอนใส่ใบกะเพราครับ หอมๆเลยนุ่มหมวยใส่ใบกะเพรา
หลายๆเลย
ใส่ผักอีตูลงไป
นี่กะเพราเอายี่ตู้อยู่เสียอยู่นี่
เออใบกะเพราลงไป
เข้าไปอีตัวตั้งแต่
นี่ละ อืมครับ
มันก็เป็นแต่แข็งครับผม
หอมเลยนี่ละพอดี
ยาน้ำ ขึ้นหอย
นี่กลิ่นหอมมาเลยว่ะ สุกแล้วครับบัดทีนี้พร้อมกินแล้ว เทใส่ถาดเลยครับ อืมฝีมือเลยว่ะหนุ่มบอยหอมมาเลยว่ะ ใครสนใจติดต่อได้เด้อนั่นบ่
เพื่อนกูว่าตามเที่ยงแล้วว่า
นี่ครับ
แซ่บ
เทลงถาดเลย อืม ต้องซื้อ ได้การหรอบ่ซิมหรอบ่
สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้ว
ไอ้อุ่นต้มอึ่งแล้ว
เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับบัดนี้นี่ อุ่นต้มอึ่งครับ อืมเป็นตัวเป็นตัวเลยครับต้มอึ่ง
มา
กันไก่กับต้มอึ่ง
มามาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิปิ้งซีนดูครับบัดนี้นี่ปิ้งซีนแห้ง
เดี๋ยวแม่งไปวิ่งอะไรบัก
นี่ครับซีนแห้งเพื่อนตากแห้งไว้หน้าบ้านเดี๋ยวเราสิเอาไปปิ้งครับวันนี้ เอาเพื่อนใส่ไม้ปิ้งเลย
แจกกันสดๆเลยครับ
อืม
แต่ผมก็ใครบ่ดีไปเลยล่ะ
ใส่ปิ้งเนาะ ตากไว้อยู่หน้าห้าวหน้าบ้านเลยวะ
เด้ใส่ซี่โครงนี่
บ่ไร
ชิ้นยังนี่
เอา
เนื้องัวครับ
แม่นวะ
แม่นเนื้อหมาเดะ
<laughs> แม่นเดียดเดียวตัว
<laughs> เนื้อหมาแดดเดียว
อืม
ก็บอกแสงนี่
เดี๋ยวนี่ละ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนปิ้งนะครับนี่ครับปิ้งเนื้อครับบัดนี้
บ่แตกเราก็
ปิ้งเนื้อแห้ง
ว่าแม่มันยังไม่เคยแตกเขาแล้ว
บ่ต้องปิ้งโดนครับ พลิกสองสามเทื่อเก่าเลย
กินไปปกติ
ชิมกันนะเอามานี่ นี่ครับหลังจากแล้วแล้ว มีต้มเอือง ปิ้งชิ้นแห้งครับ กันไก่ เป็นหมอยชิมกันนะ
อืม
นี่แด
สุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอด เอาเพื่อน ปัก ชิมกันนะเพื่อน
ครับ
นี่ครับ มาเด้อครับ อืม เอานมแซกชิมกันนะ
ก็จะไป
กันไก่
เอาไปเอาพ่อน้ำ
นี่ครับ
มาฟูฟู
ยังไง
อร่อย
อร่อย อืมครับต้มเมือง ปีชิ้นแห้งครับมาเด้อครับกินข้าวแลงกัน เดี๋ยวซิมเบิ่งกันนะ นี่ครับสอนไปนี่ เอาก่อน
ก่อนไปสุดรถ
นี่ครับกินตูดครับกินตูด อืมคืออะไร
ข้างในเขาปลา
ฝีมือครับ
จิ้มปิ่งกินแน่นี่
หน่วย
เสีย
จริงสิชิมหลายบ่ได้ยำบ่ได้ อืมหอมเลย เดี๋ยวเราตั้งกล้องนะ ในงานนี้
ต้มสุดยอดเลย
อุ้ยดังไก่เหรอ
เห็นอยู่มันเห็นหมดมันเห็นหมด นี่ครับ
เขาแรงหรือเขาเดิม
เขาเจ้าไอ้น่ะ
เขาเศร้าวะ
อืม
อืม
ตีได้เลย
หมดแล้ว เขาหาบเดียว
อืม ในการครับ น้องประกันอยู่เลย เบิ้งโลครับเป็นตัวเว้ย
จะว่าเอาบ่เนาะ
มากล้ากินเนื้อ อืม สุดยอดดีครับเครื่องถึง
อยากบอกอยู่
อืม เป็นไงเนี่ย
ครับ อร่อย
แซ่บหมูปิ้งชิ้นแห่งนี้ครับ มาเด้อครับเด้อ
มาครับกินอยู่ร่วมกัน
ตอนนี้ใหญ่เลยตอนไก่
อีหมูมันสิมาบ้านบ่
อื่นนะ
เป็นเรื่องมาม่า
เข้าปลาคือ
ไม่ได้อีเป็นจะไปช่วยครับ
เราดูดอนกันอยู่
นี่ไก่
อืม
มาอย่างละแค่บ้านจ้า
เราดูแล้ว
มึงเอาป่ะ
ซาด้วยมันก็บอกนี่ไปเอาก็บอกไม่
ซาโลกนะ
หืม ซาตะกูเลยล่ะ คนอื่นไม่เห็นซา นั่น
นะครับ มาเด้อครับ ยังไงกะ ซ้ำนี่ก่อนนะครับ ขออนุญาตกินกับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ